ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาที่ มีผู้ถามมาในโอกาสต่างๆอีกเช่นเคยท่านถามว่าการเสื่อมของวงการสงฆ์ ของประเทศไทยในทุกวันนี้จะมีทางแก้ไขอย่างไร ทำอย่างไรจึงจะห้ามคนชั่วแฝงเข้าไปอยู่ในหมู่สงฆ์ได้ ก็ที่จริงเป็นปัญหาที่แก้กันมาตลอดแหละ แต่เราอย่าลืมโครงสร้างของสังคมไทย มันโยนปัญหาต่างๆเข้าไปในวัดนี่เยอะ สิ่งปรักหักพังทั้งหลาย พวกศาลเจ้าหักพระพุทธรูปหักอะไรต่ออะไรเนี่ยที่พิกลพิการแมวเมออะไรต่ออะไรจะโยนเข้าวัดทั้งนั้น แล้วก็เด็กที่ ฝึกปรือไม่ได้อบรมไม่ได้สั่งสอนไม่ได้ เป็นปัญหาท่านก็โยนเข้าไปในวัด ฉะนั้นวัดมันเป็นที่รองรับในลักษณะที่ว่าตัดหางปล่อยวัด ทีนี้การที่เราจะ ตกลงกันว่าคนจะบวชเนี่ยต้องเป็นคนดี คนไม่ดีบวชไม่ได้ มันก็กลายเป็นว่าศาสนานี่เห็นแก่ตัวคือไม่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสังคม ศาสนานั้นจะมีหน้าที่ในการแก้คนชั่วเป็นคนดีและทำคนดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะรับเฉพาะคนดี ก็แสดงว่าภารกิจไม่บรรลุเป้าหมาย เป็นการทอดทิ้งคนชั่ว ชั่วเป็นชั่วนะเอามาฝึกปรือมาอบรมกันว่ากันต่อสู้กันดูก่อน เราทอดทิ้งเขาไม่ได้หรอก มันก็อยู่ในสังคมนะฮะเป็นหน่วยหนึ่งของสังคมเราทิ้งเขาไม่ได้ ยังไงก็ต้องช่วยกันดูแลแก้ไขกันไป ชั่วดีที่ห่างยังไงก็เรียกว่าตัดไม่ตายขายไม่ขาดอย่างที่โบราณก็บอกมันตัดไม่ตายขายไม่ขาดก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็แก้กันไป ข้อต่อไปเธอถามว่า บัญญัติ และปริยัตินะ แตกต่างกันอย่างไรครับ บัญญัติเนี่ยคือหมายความว่าเป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผนที่วางกันขึ้นมา จะดีหรือไม่ดีก็ได้ แต่แล้วแต่จะตั้งขึ้นนะ แต่ว่าเมื่อมีบทบัญญัติกำหนดขึ้นมามีพื้นฐานกฎหมายรองรับแล้วเนี่ย เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติ เช่นว่าจราจรบัญญัติเอาไว้ว่าถนนเนี่ยเดินทางเดียวเราก็เดินทางเดียว บอกว่าเดินสองทางก็สองทางก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่เขาสั่งไงนะแล้วแต่เขาสั่ง อย่างศีลเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างหนึ่งเนี่ยบัญญัติตามวิถีของธรรมะ คือหมายความว่าเป็นความผิดสากล อย่างการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดเท็จเนี่ยเป็นความผิดสากลก็บัญญัติซ้ำลงไป แต่อีกอย่างหนึ่งมันเป็นกฎเกณฑ์ของหมู่คณะที่จะอยู่ร่วมกัน เช่นว่าการกินข้าวเย็นอย่างเงี้ย การดูฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีดีสีตีเป่าได้ดูการเล่นต่างๆการประดับประดาร่างกายทัดทรงระเบียบดอกไม้ของหอมเครื่องย้อมเครื่องทาอะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็เป็นบัญญัติขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการควบคุมจิตใจของบุคคล ไม่ได้รับแรงกระตุ้นกามราคะมากเกินไปเพราะว่า ท่านรักษาศีลที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ เรียกศีลอภรรม ศีลอภรรมเนี่ยก็ห้ามการมีเพศสัมพันธ์นะมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ซึ่งมันเหมือนกับศีลข้อกาเม ศีลข้อกาเมเนี่ยก็มีเพศสัมพันธ์ได้แต่ยุ่งเกี่ยวกับสามีภรรยาของชายอื่นก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าอภรรมแล้วเนี่ยแม้สามีภรรยาตัวเองก็มีเพศสัมพันธ์กันไม่ได้ เพราะในการกินข้าวเย็นก็ดีการดูฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีดีดสีตีเป่าและดูการเล่นทัดทรงระเบียบดูดอกไม้ของหอมเครื่องย้อมเครื่องทาเนี่ยฮะนอนบนที่นอนสูงใหญ่ภายในมีนุ่นและสำลีเนี่ย มันไปกระตุ้นกามราคะภายในใจของมนุษย์ขึ้นมา โอกาสที่จะเสี่ยงต่อการละเมิดศีลเนี่ยมันก็มีได้ง่าย ทีนี้ในคำว่าปริยัติเนี่ย เข้าใจว่าปริยัตินะ นี่เป็น นักเรียนในร้อยจปรนะเขาถาม เขียนหนังสืออ่านยากพวกเด็กพวกเนี้ยเขียนหนังสืออ่านยากจัง ปริยัติเนี่ยหมายความว่าสิ่งที่เราศึกษาเรียนรู้ทั้งหลายเนี่ย อะไรก็ได้นะฮะเช่นว่าสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความสะดุ้งกลัวต่อบาปขันติความอดทนโสรจะความสงบเสงี่ยมอย่างเงี้ย เราอ่านและเราจำและเรานำมาคิดเนี่ยมันถือว่าปริยัติ จนถึงคิดนะ แต่ว่าพอนำมาประพฤติปฏิบัติมันจะเป็นปฏิบัติ มันจะไม่เป็นปริยัติแล้วมันจะเป็นปฏิบัติแล้ว แล้วพอเกิดผลขึ้นมาก็จะเป็นปฏิเวท คือตัวผลทีนี้ผลเนี่ยต้องตรงตามปริยัติที่ท่านแสดงเอาไว้ เพราะว่าปริยัติโดยเนื้อแท้จริงๆเนี่ยมันเป็นปฏิเวทคือเป็นผลภายในพระทัยของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงสั่งสอน เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว เมื่อพระองค์เข้าถึงโลกุตตรธรรมแล้ว ข้อต่อไปเธอถามว่า อันนี้ก็แตกต่างกันนะแต่อย่าลืมว่าบัญญัตินั่นเองเมื่อเราไปศึกษามันก็เป็นปริยัติ เช่นว่าบัญญัติห้ามว่าห้ามรับประทานอาหารในเวลาวิกาลเนี่ย เมื่อเราไปศึกษาเนี่ยมันเป็นปริยัติแต่บทบัญญัติเนี่ยมันก็เป็นบัญญัติเพราะมันก็สอนกันอยู่เรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่พูดกันคนละอย่าง การตัดราคะนอกจากอสุภกรรมฐานและ ตัวเวทนาเนี่ย แล้วยังมีวิธีอื่นบ้างหรือไม่ครับคือจริงๆกิเลสเนี่ยนะครับ กิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากโมหะคือความหลง หรือมาจากอวิชชามันเป็นรากเหง้า เพราะถ้าคนพัฒนาปัญญาขึ้นเนี่ยนะเราไม่ต้องพูดถึงอสุภกรรมฐานอะไรอะไรก็ได้ปัญญามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเห็นโทษของกามเอง คือปัญหาเหล่านี้เราไม่ค่อยพิจารณาเราตามใจตัวเองมากเกินไป แต่เรามาคิดมาพินิจพิจารณาแล้วจะเห็นชัดเจนนะว่า กามเนี่ยมันมีสุขทุกข์น้อยนิดแต่นั้นเองแต่มีทุกข์มากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเราใช้ปัญญาก็ได้นะใช้เมตตาก็ได้ เมตตาเนี่ยมันลดราคะได้ เราสังเกตว่าลูกหลานญาติพี่น้องเราที่สวยๆหล่อๆเนี่ย ทำไมเราไม่เกิดกามราคะกับคนเหล่านั้นนะ เพราะรักเขาเราเมตตาเขานั่นคือลูกนั่นคือหลานนั่นคือพี่นั่นคือน้อง นั่นคือญาติ นั่นคือน้าอะไรต่ออะไรเนี่ยเราไปความรู้สึกอย่างนั้น รู้สึกความรักใคร่ผูกพันเคารพนับถือเนี่ย กามราคะมันก็ลดไปเอง เป็นไว้แต่ว่า ในบางกรณีที่คน ชักจะสับสนในประเด็นของชีวิต เช่นพ่อข่มขืนลูกอย่างเงี้ยมันหรือโหดเหลือเกิน ก็ยังนึกไม่ออกนะฮะว่าเขาคิดยังไงแต่ว่า จิตใจของคนมันพูดยาก เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีเกือบจะไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หรอกเกือบจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสังคมมันเกิดเปลี่ยนแปลงเยอะสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ย มันมีปัญหา แต่ถ้าเราลองสังเกตว่าส่วนมากแล้วคนเหล่านั้นจะมีฐานะยากจน ฐานะไม่ค่อยมั่งคั่งร่ำรวยหรอก แต่ที่อยู่ที่อาศัยมันก็คับแคบแต่จะมีปัญหาในด้านครอบครัว มีปัญหาในด้านอารมณ์มีปัญหาในด้านสังคมมีปัญหาด้านเศรษฐกิจเนี่ย บางทีมันก็บีบคั้นอารมณ์ แล้วก็พื้นฐานทางการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่นะฮะคือว่าคนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีการศึกษา กลายเป็นปัญหาที่ทับถมกันอยู่ คือวิธีนี่อะไรก็ได้ ศรัทธาก็ได้นะฮะความเพียรก็ได้สติก็ได้สมาธิก็ได้ปัญญาก็ได้มันสงบได้ทั้งนั้นนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน เพราะว่าธรรมะแต่ละข้อเวลาเขาเกิดเนี่ยเข้าไปสงบกิเลสแล้วไม่ใช่สงบเฉพาะตัวนั้นตัวอื่นมันก็สงบตามไป เอายกตัวอย่างเนี่ยว่าญาติของเรานี่สวยมาก ถ้าเป็นคนอื่นเราอาจจะเกิดกามราคะแต่พอดีเป็นญาติเราเราก็ไม่เกิดกามราคะ ซึ่งก็หมายความเราไม่เกิดโทสะด้วย มันเป็นญาตินะ แล้วก็ไม่เกิดโมหะด้วยก็มีปัญญารู้เห็นว่าเนี่ยคือญาตินั่นคือน้องนี่คือหลานนี่คือเพื่อน อะไรก็แล้วแต่ความคิดเนี่ยมันจะหยุดความ กำหนัด โดยแรงของราคะเอาไว้ ในการดูจิตเมื่อทำแล้วจิตนั้นหยุดเลย เหมือนกับสติไปยับยั้ง จะมีคำแนะนำ ในการตามดูจิตอย่างไรครับไม่หยุดหรอก ท่านสับสนเองไม่หยุดหรอกจิตไม่หยุดนะ จิตมันก็ผลุกปรุงแต่งตลอดอย่างคิดอารมณ์นะฮะแล้วคิด อารมณ์ระลึกอารมณ์ แกคิดของแกเรื่อยๆล่ะแต่ว่าเป็นกุศลเป็นอกุศลเป็นกลางๆแต่นั้นเอง ทีนี้สมมติว่าจิตมันนิ่งคือจิตสงบเนี่ยก็แสดงว่าจิตมันเป็นสมาธิก็ดูมันที่ตัวสมาธินั่นแหละ ดูมันที่ตัวสงบนะแล้วเสร็จแล้วมันจะมีอาการปรากฏขึ้นมา คือจิตจะหยุดนิ่งเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ด้วยสมาธิเนี่ยก็อยู่ได้นะฮะ แต่เราก็เพ่งมันดูต่อในตัวสมาธิเนี่ยจิตตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตมันตั้งมั่นก็ดูตัวตั้งมั่นมันดู แล้วถึงจุดหนึ่งมันก็เปลี่ยนให้เราดู เพราะจริงๆมันไม่ได้มีลักษณะอย่างนั้น ลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมชาติของจิต จิตมันดิ้นรนกวัดแกว่งห้ามยากรักษายาก มักซัดสายไปในอารมณ์ทั้งหลาย ในข้อต่อไปเธอถามว่าปฏิจจสมุปบาทกับอิทัปปัจจยตาคืออะไรเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ถ้าเขียนผิดก็ขออภัยด้วยครับก็ไม่ผิดหรอก คือที่จริงเนี่ยปฏิจจสมุปบาทแปลว่าธรรมอาศัยกันและกันเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตานั้นแปลว่าสิ่งนี้เป็นปัจจัยของสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยของสิ่งนี้ก็เป็นการพูดเรื่องเดียวกัน นะก็แล้วแต่ว่าจะสื่อส่วนมากแล้วปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันเป็นภาษาระดับบาลี อิทัปปัจจยตาเท่าที่พบเนี่ยส่วนมากเราจะเจอที่อรรถกถามีปัจจัยการบ้างมีอิทัปปัจจยตาบ้างนะฮะมี ตัทตาบ้างอะไรแต่อะไรก็มีคำเยอะที่ท่านเรียกเนี่ย คือหมายความว่าในกระบวนการปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราจะเห็นว่า อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยเกิดอายตนะอายตนะเป็นปัจจัยเกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยเกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยเกิดอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยเกิดภพภพเป็นปัจจัยเกิดชาติชาติก็กลายเป็นชรามรณะโสกะเปเทวตุกโทมนัสอุปายาสก็ไหลไปเรื่อยๆแสดงว่ามันมีเหตุมีปัจจัยของมันนะ มันเหมือนกับน้ำไหลมันเหมือนกับความเย็นมันเหมือนกับฝนตกเนี่ยเป็นกระบวนการของปัจจัยการ กระบวนการของปฏิจจสมุปบาทคือมันสิ่งนี้เป็นปัจจัยเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยเกิดสิ่งนี้ นะเราจะ ภาษาที่เรียกเนี่ยแล้วแต่จะสื่อสารกับคนฟังในกลุ่มนั้นๆ ข้อต่อไปเธอถามว่า เคยได้ยินมาว่าการทำบุญกับพระพุทธศาสนาเช่นสร้างโบสถ์ศาลาพุทธรูปวยานะ ได้บุญมากกว่าการนำเงินไปช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากเป็น สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าคนชราก็ใช่นะ อันนี้เป็นการพูดถึงในแนวบุญนะบุญในการบูชาความดี บุญอย่างนั้นน่ะมันบุญแบบสงเคราะห์เราสงสารเขาเราก็ให้เขา แต่วันนี้มันจะต้องเกิดด้วยศรัทธาปสาทะคือความเชื่อความเลื่อมใสแล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นถาวรกรรม เช่นเนี้ยเช่นสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างพระพุทธรูปเนี่ยอยู่เป็นพันๆปีนะฮะ การสงเคราะห์สถานเด็กกำพร้าเนี่ยมันก็แป๊บเดียวก็หมดแล้ว แล้วคุณความดีของศาสนาเนี่ยมันเหนือกว่าเพราะฉะนั้นการทำบุญในแนวทานเนี่ยที่จริงมันเหมือนกับการหว่านพืช ถ้าพืชชนิดมันดีเราหว่านลงในดินที่ดีนี่พืชเพื่อเจริญเติบโตได้ดี แต่ถ้าพืชชนิดมันไม่ดีแล้วก็ ดินก็ไม่ดีมันก็เละไปใหญ่เลย หว่านไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเจริญเติบโตมันก็เป็นไปได้ยาก อันนี้ก็เป็นกฎของทักขิณาวิสุทธิ์ คือต้องบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย และนี้เป็นองค์รวมของศาสนาด้วยไม่ใช่ว่า เป็นเรื่องของปัจเจกชนในศาสนา พระเจ้าทรงแสดงว่าชื่อว่าเป็นการให้ทุกอย่างการให้ที่อยู่อาศัยชื่อว่าเป็นการให้ทุกอย่าง เพราะผลที่เราต้องการมันก็เกิดขึ้นมาอำนวยให้ จากการให้ที่อยู่อาศัยของเรา ทั้งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี